ครับ โอ้ เศร้าขับรถแล้ว ถิ่มแม่งเลย พูดเบิ่งจอดไว้ เก็บหอยครับ หลายบ่ได้ยาย ฮะ หน่อย เศร้าขับรถไถมาเก็บหอยบาทนี้
โอ้บักหลายเลยว่ะ
ขับยาก
เป็นได้เลย
ฮะ
อืม
โอ้ ไถหน้ากับบ่แล้วทุกคน
หอย
ทิ้งรถเก็บหอยครับ
หอยหลายหลาย
เขาแรง
ได้เยอะอยู่
หลายบ่
หลายจัง
หน่อย โอ้เต็มมือแกงหนึ่ง
หลาย
โอ้ฟังพูดว่ามีบ่ ฮะ เออเป็นนี่ เป็นทางน้ำซื่อๆ
อืมเป็นห้อง ไม่เห็นเลย
โอ้เอา
เป็นบ่
เอา นี่บ่ล่ะยาย
เห็นหลายอืม
โอ้แสงตะเวนกำลังงามเลยบัดนี้ รถจอดทิ้งข้างๆเลี้ยวบ่ได้ละจอดทิ้งแม่งเลย เก็บหอย ไถได้สองคู่ จะไถหน้ากับเอาผานลงครับ ว่าไอ้รถคือเบาอ่ะสัน เหยียบเอาเหยียบเอา โอ้ย เอา เอาคู่
เก็บหอยก่อน
นู่นหัวแต่มาปักผานของคุณครับทุกคน เดี๋ยวประมาณสองลองบ่แล้วมื้อนี้ก็บ่แล้ว จักไถหน้าจักยกล่องบุ มันเป็นคู่จังซี่ล่ะยาย
อืม เดี๋ยวจะมันจะเป็น
ฮะ
เดี๋ยวจะมันจะเป็นไป
หน้าเจ้าของอะนะ
อืม
เฮ็ดจังซี่ไผสิจ้างบาดนี้
ไม่จ้างกัน
บ่จ้างก็สร้างอีก โอ้ ของแท้กว่า
เอา
เนาะ
ก็จะบอกลงคลิปไปบอกจังซั่นนั่น อืม
มีบ่ล่ะ
ตายตลอดแหลกเลย
ไถขึ้นมาบางหันเด้
ลอดแหลก
ซุ่มมัน
อืม
ไถรอบแรกบอกแล้วหอยหลายห้องนี้
เลยลูก
เลย แต่พ่อขู่นะ แกงขี้เหล็กบาดนี้
เออหอยเชอรี่
เอ้าบ่แม่นหอยจูบเหรอ
บ่หอยเชอรี่ เชอรี่ค่ะ
อ่ะ
เอ้า
นี่แหละทุกคน
อืมนี่ได้เลย
เดี๋ยว ไปละหันซ้ายถ่ายเบิ่งอีก